โอเคทุกคน เดี๋ยวในโซนฟรีสไตล์นะ วันนี้มาฝึกซ้อมครับ ก่อนจะฝึกซ้อมทุกคน เดี๋ยวผมพาไปฝึกซ้อม แต่ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวผมมา เอาว่ะทุกคน เอาว่ะ เอาว่ะ เม็ดเดียวเอาว่ะ เฮ้ย โอ้ เอาว่ะ หัวแตกเนี่ย เอาว่ะ ผมขออัดคลิปสัก 6 นาทีนะฮะ โอ้ อย่างนี้ไม่ควรอัดแล้ว เล่นไก่อย่างนี้ โคตรไก่เลยว่ะ ช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย ฝีมือก็จะ โคตรไก่เลย โซนฟรีสไตล์อะผมไก่มาก นะฮะ เฮ้ย มีตัว โอเค เอ้า ทำไมมันขึ้นยิงตัววะ เฮ้ย ยิงไม่ค่อยเก่งหรอก อุ๊ย เอาเรื่อง อุ๊ย โอ้โห เอาเรื่อง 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 กูแตกเยอะแล้วนะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ ผมจะสต็อปทำไมวะ ให้คนดูดู เพราะผมสต็อปเท่านั้นแหละ มันเข้าหัวทุกเม็ดเลย เนี่ย ทำไมพอผม ลงคลิป ทำไมผมยิงไม่โดนวะ แปลกเลย เอาละ เอาใหม่ทุกคน อุ๊ย เกือบ เฮ้ย เฮ้ย โปรโป อุ๊ย เสือกอะไรเนี่ย ลองโปนะฮะ ลองโปเป็นเหมือนกันนะเฮ้ย ลองโป โอ้ไม่พิ้วเลย โอ้โธ่ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง อู้ เอาเรื่องนั่นแหละ เอาเรื่อง โอ้โห แม่ง จบแล้ว <laughs> ยิงแบบเออ เออจบแล้ว อย่าหัวแตกบ่ เออ <laughs> เหมือนยิงตัวเองอะทุกคน จบแล้วครับ เยสเอาเรื่อง โอ้จบแล้ว ไปหามุมดี โซนฟรีสไตล์นะฮะ ฉายาของผมโซนฟรีสไตล์ตายเลย เล่นไม่ได้เล่นแล้วตาย โอ้โหหมดเนี่ย จบแล้วเล่นโหมดนี้แล้วตายไม่ควรเล่นแล้วนะ โหมดฟรีสไตล์โหมดกูจะตาย <laughs> โอ้โห จบแล้ว มาดิอย่าให้ผมเล่นปืนนี้บอกเลย ทุกคน ปืนนี้ปืนโปรดผมนะฮะ บางคนอาจจะคิดว่า ซองควงเป็นปืนโปรดผมไม่ใช่นะ ปืนนี้แหละ MP40 มันแบบ เขาเรียกว่าไงอะ คือมันแบบกดหัวแบบ สบายเลยนะ ถ้าใครเล่นเป็นจริงอะแบบ จริงรูดแบบเดี๋ยว2วิอะ น่าระยะไกลอะ <laughs> นี่ ของจริง ออกมาดีโห กดไลค์ <laughs> กดไลค์ อุ๊ย อันเนี้ย ต่อทุกคน โอเค ไป ไล่ยิงต่อ หัวแตกหนึ่ง ผมจะทำคอมโบแบบไม่ตายนะฮะ พยายามเซฟตัวเองแล้วก็เก็บคิวด้วย เออ นี่ว่าละ โอ้โห โอ้โห จบแล้ว เกือบตายนะ ตายซะ เอ้า โอ้โห โดนลัด อุ๊ย เกือบ MP5 อยู่ไหนวะ ปืนลูดนะฮะ เป็นปืนโปรดผม เข้าไป เอ้ย แตก หยุดมือสังหารต่อเนื่องได้ไหม ก็มาดิ นี่ไงเนี่ย หยุดมือสังหารต่อเนื่อง จบเลย ทัก10 นาทีพอนะ อันนี้7 นาทีละ โอเค โอ้ เอาจริงนะเว้ย มา ของเงียบนะฮะ อย่าเหวอดิ อย่าเหวอ เอือ กูเหวอแล้วเนี่ย <laughs> เก็บ3
โอ้เที่ยงแล้วกินข้าว โตกินข้าว
ของจริงมาแล้วจ้า เฮ้ย คนมันหายไปไหนกันหมดวะ ฮัลโหล อยากยิงครับ ไอ้ไก่ โอ้โห ออกกันหมดเลยปะเนี่ย เฮ้ย คน หายไปไหนกันหมด ทำอะไรตรงนั้นนะ What? <laughs> อะไรของมันนะ เอ้า ออกกันหมดเลย เอ้า โถ่เอ้ย จบแล้ว มาดิพวกโง่ เกมใหม่แล้วครับอันนี้ เฮ้ย ไม่ติดวะ โอ้โห ลากไม่ติดเฉย ตาย หัวร้อง หัวร้อง อุ๊ย <laughs> อันนี้หัวร้องของจริง เออ ของจริงเหรอ อุ๊ย หัวร้อง หัวร้องไป1 เม็ด ยิงอะไรอ่ะ เออ โอ้ยิงไม่เข้าเลยทุกคน มาดิ โอ้หัวร้อง หัวร้อง
ได้ยัง
หัวร้อง
เกินเร็วแค่นี้ก็เร็วเกินแล้ว
โทษทีนะผมขอ เงียบแป๊บนึง โอ้ เอ้า what เมื่อกี้ <laughs> มันลัดช็อตอย่างสวยงาม
ใช่
ลัด เก่งเกิน เฮ้ยหลัง โอ้โห
ไปเป็นพวกค่าใช้จ่ายการใช้ชีวิตประจำวันอะเนาะพวกของใช้อะไรเงี้ยลดราคาอะไรเงี้ย
เฮ้ย มาดิ โอ้ย ว่าแล้ว
แค่นี้นะ
โอ้โห เยอะเกิน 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 โอ้โห เยอะเกิน <laughs> กระสุน10แม็กมันก็ไม่อยู่ โอ้โห มันไปรวมอะไรตรงนั้นวะ เป็นกระจุกเลย
ไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในประกันสังคมนี่ไม่ได้เลยเลย เพราะว่าประกันสังคมอะจ่ายอยู่แล้วเขาให้คนที่ตกงานแล้วก็รายได้ไม่เกิน100,000
MP40 MP40
ต่อปีใช่
เฮ้ย มาดิ โอ้ย ลากไม่ติด
3,000เดือนละพัน แต่ถ้าประกันสังคมอะมันจ่ายให้อยู่แล้ว600ไงทุกเดือน600
ลากติดมันก็ไม่ตาย โปปะล่ะ
เดือนละพัน
เฮ้ย
ใช่
มีคน โอ้โห โดนหัวไปเม็ดหนึ่ง
อีกไม่นานอีกไม่นานรัฐบาลเนี่ยอีกไม่นาน
หัวแตก หัวร้อง
ไม่นานใกล้แล้ว บอกลูกใช่ไหม
อู้อู้แม่ง เยอะ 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 อย่าเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะกับพี่ อู้ยหลัง ไม่นอน โอ้โห กดยิงไม่ติด เดี๋ยวก็พอแล้วไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ละ โอ้โห หัว MP ระยะไกล อุ้ย เอ้า ใครโทรมา โอ้โห ทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ